สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามา อันเบิ่งคลิปสาวซันเดย์เนาะแล้วก็ติดตามสาวซันเดย์เด้อ และมื้อนี้สาวซันเดย์สิมาเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินให้ แม่กิน สาวซันเดย์ว่าสิป่นปลามื้อนี้ และอากาศมื้อนี้ก็ บดๆเนาะครึ้มๆมื้อเช้านี่ค่ะฝนตกเดะ ฝนตกอ่าแรงอยู่เดะพี่น้องเอ้ย และบ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะแต่ทางบ้านสาวซันเดย์ค่ะฝนตก ฝนตกแล้วก็มืดตอนนี้ค่ะบ่มีแดดเลยเด้อพี่น้อง แดดอันครึ้มๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราอัน เดี๋ยวสอันเดี๋ยวซันเดย์สิไปอันเก็บผักก่อนเนาะเก็บผักแล้วก็อัน เก็บผักแล้วก็สิอั่นเอาปลาออกมาต้มและเราสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอัน วิธีการป่นปลาสาวซันเดย์ค่ะสิคือทางบ้านพี่น้องเฮ็ดบ่เนาะ ไปเดี๋ยวอัน เราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ไป เดี๋ยวเราสิเข้าเอาผักอยู่ในสวนก่อนเนาะพี่น้อง นี่ฮอดสวนผักเขาก็ เบิ่งผักเด้อพี่น้องงามงามเนาะ เราสิมาลกผักหอมเนาะนี่เราสิลกเอาแบบนี้ นี่อันเซอร์เฮา <laughs> เนาะ นี่พี่น้องมะเขือเทศของมะเขือเทศของสาวซันเดย์เนาะ ใกล้สิสุกแล้วได้ นี่ นี่เรามาเอาผักเสริมเนาะ เสริม ผักเสริมสาวซันเดย์ก็หากะขึ้นเนาะพี่น้อง สูงนึงค่ะบ่ยังงามปานเลยวันนี้ก็ขึ้นแล้วได้พี่น้องเอ้ยเด้เป็นยอดนะ นี่เราสิมาลกเอาผักโบเนาะนี่ลกเอาแบบนี้เลย นี่เนาะสองเงาก็พอ นี่ ให้พี่น้องบรรยาบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ แบบครึ้มมืดฝนเลย เดี๋ยวสาวซันเดย์เอาอันโฮซิเคอร์ก่อนเนาะ ตะไคร้ภาษาภาษาอัน ภาษาทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี บ่เอิ้นว่าตะไคร้เนาะ หักบ่ได้หมดซ้ำ อึ๊บ นี่เนาะ พอแหละเอาสามเอาสามโห ไปแบบนี้เอาไปเลยเนาะ ไปอันล้างเสื่อนต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่สาวซันเดย์ได้ล้างแล้วกะพอดีหม้อกะ ฟด นี่เนาะขั้นตอนที่อันเฮาสิป่นกะ เสิร์ฟมะเพ็ดโค มะเพ็ดจี้สามารถพอบ่ สี่มา แล้วเฮาก็สิมาตำเนาะ ตอนนี้เริ่มล่มมาอีกแล้วนะพี่น้อง เมื่อเช้านี่ครึ้ม ปลานี่ค่ะแม่นัน ปลาอัน ปลาที่สาวซันเดย์กับอายลงไปเสิร์ฟหมองเนาะ ปลาเก็ดแลบได้พี่น้อง มันมันเนาะ จ้า บัดนี้ก็เฮาสิมาเสิร์ฟอันผักเนาะ เราจะมาใส่ผักกันค่ะทุกคน นี่ผักของเราก็มีผักผักหอมป้อมและก็ผักอันผักเสริม ผักเสริมแล้วก็ผักโบกเนาะ เชะ หมาก็ขึ้นมาจะได้เชะ เสิร์ฟข้าวโพดเนาะ ลาบสุก ใส่น้ำใส่น้ำปลา เราจะใส่น้ำปลาด้วยค่ะ คุณแม่มันสบายดีกล้องหน่อย
สบายดี เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเด้อกินป่นปลานำกันเด้อ
ป่นปลาฝีมือ
อาหารทิ้ง
ฝีมือน้องซันเดย์ค่ะ
ฝีมือน้องซันเดย์
แม่ซิมดูค่ะ นี่เนาะป่นปลาของสาวซันเดย์เด้อ นี่ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำเดียวเด้อ <laughs> ป่นปลาสาวซันเดย์ เอิ้น เอฟ ซี ได้ไหม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเน้อเทงเอ้ย
กินข้าวเทงเด้อพี่น้อง
ป่นปลา
แซ่บอยู่ มีนึ่งผักอัน นึ่งอันดอกแค่ มากมาได้เนี่ย อร่อยมาก อร่อยบ่
อร่อย
ปลาเฮาเองเนาะ ลงเอากับอายมื้อนั้นน่ะแหละพี่น้อง ตัวลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหั่นแหละ
อายอูมเลย
ตัวหกโลนี่ กิน สองคนเนาะอ้าวเมื่อแล้วก็ บ่ได้สิกินเนาะแบบ
อย่าตู้ไว้
เปิดตู้ไว้ อากาศมื้อนี้บดบดเนาะ ข้างหลังค่ะแบบมันคือเริ่มแต่มันบ่แม่นแดดเด้ มันแบบมันเริ่มซื่อๆเนาะ แต่จริงมื้อนี้บ่มีแดด ดีแล้วแหละที่มันบ่หนาวเนาะ
อุดตลอด
รถไก่ทางมื้อวันวัน เอาป่นปลาแบบ เอาปลาไปต้มไปต้มแล้วก็ กงลงมาแล้วก็ เอาเนื้อมันมาตำ เอาตอนปลานะมาตำมาตำแล้วก็ เสิร์ฟเบอร์พักเนาะเสิร์ฟเกลือแป้งโน่เสิร์ฟอันหมักเพชร เสิร์ฟข้าวไหม้นำ แต่เราบ่ต้องเสิร์ฟน้ำเนาะ แบบป่นแห้งเลยนะ แซ่บเลยพี่น้อง แต่ซันเดย์กับแม่หามากินแบบนี้เนาะ เนาะ
แม่นมักกินป่นแบบนี้
แบบเคยกินแบบนี้เหรอเนาะ
เสิร์ฟน้ำแบบไม่คาก
ก็คือว่าแบบแซ่บเพิ่แซ่บมัน นี่เนาะพี่น้องสาวซันเดย์กับแม่กะได้กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อสาวซันเดย์ในเด้อแล้วก็ซอยแซ่ออกไปเนาะ ซอยแซ่เพื่อสาวซันเดย์ฮอด พันคนติดตามไวๆเนาะเพื่อสองพันไวๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ